วันนี้เรากินราดหน้าหมี่หมี่กรอบนะคะ
พริก
นี่หมี่ลงไปแบบนี้เลยกรอบๆเลย
เอาของผู้ใด นี่ผสม
อ๋อ
ใช่หลายบ่วะใช่เบิดเลยมั้งฮะ
ไม่เยอะ
มันผสม
เออ
ตามชอบ
มี
ใส่ดอก
ดูหมี่กรอบ
เอาพริกเค็มก็ได้วะ แม่งผสมผสมเท่านั้น
เต็มถ้วยเลย
อื้อเดี๋ยวสมนักว่า
แล้วเราก็เท น้ำราดหน้าลงไปเลยนะจ๊ะ
ต้องขยำขยำมัน
บัว
อืมจะพอเลย สมัยไม่เห็นงานกรุงเทพน้ำเขาเจ้าตะกี้อยู่ทางล่ามคำเหียงตะกี้
อืม
เห็นเขากินมันแซ่บยังไงตัว
ราดหน้า ยอดคะน้าลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ
อืมใส่น้ำมันมันก็เป็น
หาเบิ้ง
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน
เป็นอย่าง
ในแรกๆก็เป็นที่ละ
อืมงั้นก็มันเป็นน้ำมันแป้งมันเท่านั้นคือ
นี่เลย
มันห่อนเดี๋ยวมันละลายมันถึงแป้งมันถึงนั่น
โคเลค่ะ
เขาจะแป้งข้าวเจ้าเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ไม่ปรุงก็ได้นะคะ
แป้งมันหรือแป้งมัน
เพราะว่ามันอร่อยค่ะ หรือว่าใครจะปรุงก็ได้ ราดหน้ายอดผักจ้า
มันปรุงแล้วแซ่บด้วย
น้ำตาล
ก็ปรุง
แซ่บบ่
กับพริก โอเค ไปกินกันเลยจ้า